สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เสม็ดคลิฟรีสอร์ทนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน แต่ได้ใจความ ก็เป็นรีสอร์ทหนึ่งที่สวยนะครับ ห้องที่ ผมรู้สึกว่าดูจะใกล้ชิดทะเลสุดก็เป็น K4 321 นะครับ K4 นี่ดูชิดสุดมุมสุดตรงนู้น มาดูครับ นี่อันนี้ C ก็เห็นวิวทั่วไป C4 1 2 3 4 นะครับ นี่ 4 อัน แล้วนู่นข้างบนนู่น S ทั้งหลายนะครับ S1 แล้วก็ 1 2 อะไรเงี้ยประมาณ 1 2 3 4 5 ครับ เรียงไปครับ ห้องเยอะมากครับ ตามนี้นะครับ แต่ก็น่าจะราคาพอตัวอยู่ แต่ก็จำไว้ครับ K4 มีตรงใกล้ๆสะพาน ชายหาดก็ดูแลดีครับ ดูสะอาดดี มีที่ให้กั้นให้เล่นน้ำนะครับ โอเคก็เป็นแนวแบบ หาดคลื่นน้อย เพราะว่าลมมันจะ พัดมาจากอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเรียบนะครับ โอเคครับ เป็นใกล้ๆท่าเรือนิดนึง แต่ก็ไม่ใกล้มาก จบคลิปสวัสดีครับ